ຂໍທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍຄລິບໜ້າເຮົາຈະໄດ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ກໍຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອບໍ່ພາດໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ໄດ້ພວກເຮົາໄດ້ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມນຳກັນເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ກໍຊິໄດ້ມານຳສະເໜີພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ມີພໍ່ພັນກັບແມ່ພັນເດີ ທັງໝົດມີສີ່ຕົວ. ພໍ່ພັນຄູ່ໜຶ່ງເປັນກະດູກໃຫຍ່ໜາເນາະ ທີ່ວ່າພໍ່ພັນໄດ້ຄັດທາງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະນີ້ ນີ້ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ນີ້ເປັນໄກ່ພະມ້າຫຼໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປະສົມກັບແມ່ພັນທີ່ວ່າແຂງແຮງທີ່ສຸດ ໜຽວ ໃຈນີ້ອົດທົນດົນນານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶດ ຕົວນີ້ອຶດທົນ ແລະຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວນີ້ແມ່ນແມ່ພັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແມ່ພັນ ເປັນແມ່ພັນສາຍຫຼໍ່ອາຊີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕົວນີ້ ແລະຕົວນີ້ແມ່ນພໍ່ພັນ ນີ້ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ນີ້ພໍ່ພັນ ພໍ່ພັນນີ້ຕີແມ່ນຕີຄົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງກະດູກນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຕະແຕ່ລະຍົກນີ້ ມີສັກມີຫັກ ແຕ່ລະໂຕນີ້ບໍ່ພາດເລີຍ ແຕ່ລະໂຕ ເວລາເຕະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນໄກ່ຊົນຊະນິດໜຶ່ງທີ່ວ່າແຂງແຮງທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງສັງເກດກໍຮູ້ເນາະ ເບິ່ງເອົາກໍຮູ້ ເບິ່ງເກັດແຂ້ງເກັດຂານີ້ ມີເດືອຍມີຕໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ກັບແມ່ພັນຕົວນີ້ເນາະ ນີ້ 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 ງາມຕົວນີ້ ນີ້ງາມທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເປັນສາຍພັນພະມ້າ ນີ້ກຳລັງຕຽມ ກຳລັງຕຽມພ້ອມແລ້ວເນາະ ກຳລັງຕຽມປະສົມ ປະສົມກັບຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕົວນີ້ເປັນໄກ່ລອຍໃຫຍ່ ແຂງແຮງທີ່ສຸດ ຖືວ່າເປັນອັນດັບໜຶ່ງສຳລັບເຮົາເອງເນາະ ຢູ່ໃນຟາມເຮົານີ້.
ฟาร์มของเฮานี่ ลวงกว้างลวงยาว อยากมานำเสนอพี่น้อง มี 6 เมตรเด้อ นี่ แต่แจนั่นเนาะ พู้น พู้น เสาเหล็กนั่น จนมาฮอดพี้พี่น้องเอ้ย พี้ พู้น พอดี 6 เมตรเนาะ แล้วก็ลวงกว้างเนาะ ไปฮอดพู้น 5 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่า 6 คูณ 5 แต่ว่าถามว่าไก่เฮามีจักโต แท้จริงมีหลายโตอยู่ แต่ว่าเป็นไก่น้อยเนาะ เฮาก็ได้แยกพี่น้องเอ้ย ได้แยกออก เฉพาะอยู่ในฟาร์มนี้ มีแต่ไก่สี่โตทั้งหมดเนาะ พ่อพันธุ์ 2 คู่ ระหว่างคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คู่นี้กับแม่ตัวนี้ นี่ กำลังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ นี่ นี่คู่หนึ่งเนาะ ถือว่าแม่พม่าล่อ ตีคมตีแม่นเนาะ จ่ายลูกดีแม่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย จ่ายลูกดีดีตัวนี้ นี่ลูกแต่ละชุดนี่มีผลงานพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาบวก สิลองเบิ่งกับพ่อพันธุ์ตัวนี้อีกเนาะ เฮาก็ได้สลับได้เปลี่ยนพี่น้อง นี่เฮาสลับกัน เพราะว่าในเมื่อก่อนนั้นเนาะ พวกเฮาก็ได้ผสมกับพ่อพันธุ์ตัวอื่นพี่น้อง แต่ว่าผสมหลายครั้งแล้วก็เลยมาเปลี่ยน บัดนี้มาสลับกับตัวนี้อีก ลูกออกมาคือสิงามดีกว่าเก่าอีกเนาะ เพราะว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้มันก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ว่าแข็งแรงที่สุด แล้วก็ตีเจ็บตีแม่นพี่น้องเอ้ย ตีนี่แพ้พม่าเนาะ ถึงแม้นว่าสิเป็นไก่เชิงตัวนี้ เป็นไก่ไซง่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแพ้นี่แพ้พม่าพี่น้องเอ้ย ตีได้วงแดงตัวนี้ฮะ ปากไว แข็งแรงพี่น้องเอ้ย มีน้ำจิตน้ำใจ อดขนาด ไก่พ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะ ก็เลยสิมาบวกกับแม่พันธุ์เบอร์แข้งไวคือกันเนาะ ล่ออาชีพเด้อ ลูกแต่ละชุดนั่น ตัวนี้เนาะ แม่ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ว่าดีที่สุดเนาะ จ่ายลูกดี เกลือก็ประมาณ นี่แหละ เฮาเอาข้าวเปลือกเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่ในกระสอบหรือว่าอยู่ในกระเป๋านี่ ข้าวเปลือกเด้อ เกลือ แล้วก็บางครั้งเฮาก็ได้ผสมหัวอาหารนำเนาะ ทั้งหมดอยู่ในคอกเฮานี่มีสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ถึงแม่นว่าลุงกวางตามได้นำเสนอพี่น้องแล้วเนาะ 6 เมตรคูณ 5 เมตรเนาะ แต่ว่าไก่ของเฮานี่บ่หลาย เพราะว่าบ่อยากปะปนมันหลายโพดพี่น้องเอ้ย เอาแต่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์พอ บ่อยากให้มาปนกันเนาะ เพราะว่าย้านไก่นั่นมันจิกมันตอด ก็เลยมันเฮ็ดให้ไก่หั่นบ่คักปานใดเนาะ มีสองคู่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ อันนี้คู่ที่ 1 เนาะ อันนี้ และสิพาพี่น้องเบิ่งอีกนี่ คู่ที่ 2 ฝั่งนี้พี่น้อง อยู่ฝั่งนี้ สิเข้าอยู่ทางไหน สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งชัดเจนเนาะ ให้มันแจ้งกว่านี้ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ไก่สิตกใจเลยเนาะ บ่เป็นหยังดอก ค่อยถ่ายเอาเนาะ ไก่มันก็ลื่นอยู่แล้ว เพราะว่าเคยเกือแต่ละมื้อไปเนาะ นี่พี่น้อง นี่ระวังแม่พันธุ์เด้อ เพราะว่าลูกนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังแยกได้เนาะ อันนี้แม่นพ่อพันธุ์พม่า กระดูกใหญ่คือกันพี่น้องเอ้ย น้ำหนัก 3 โล 2 พี่น้อง ตอนนี้อ้วน เพราะว่ากำลังบำรุงให้แข็งแรงที่สุดเนาะ เพราะว่ากำลังเฮ็ดพ่อพันธุ์ตอนนี้ ตีเจ็บตีแม่นตัวนี้พี่น้องเอ้ย ลูกของมันนี่ แต่ละชุดนี่มีผลงานเนาะ จ่ายลูกเก่ง ระวังกับแม่ตัวนี้พี่น้อง ตีเจ็บตีแม่นที่สุดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ แล้วก็มาบวกกับแม่นี้ แม่นี่เป็นแม่พันธุ์ไก่ไซ่ง่อนเด้อพี่น้องเด้อ มานำเสนอให้พี่น้องฮู้จักเนาะ เป็นไซ่ง่อน แต่ว่าเชิงชนนี่เป็นเชิงชนสไตล์พม่าพี่น้องเอ้ย ปากไว ตีแม่นตีคมเนาะ น้ำจิตน้ำใจนี่อดทนเนาะ แม่ตัวนี้ นี่แหละ แม่ตัวนี้นี่ลอยประมาณ 2 โลครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 2 โล 4 2 โล 3 แต่ว่าตอนนี้ก็คือสิฮอด 2 โล 5 บ่จักเนาะ ตอนนี้ นี่ ใหญ่ยาว สองท่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไก่ของเฮาก็ประมาณนี้เนาะ นี่มาบวกกับพ่อตัวนี้เนาะ พ่อพันธุ์ตัวนี้ ตีเจ็บตีแม่นขนาดพี่น้องเอ้ย ตีจนสะดุ้งมันตีแต่ละโตนะ คมขนาดตัวนี้พี่น้อง นี่ พม่า รอสีบรอทุกยกพี่น้องเอ้ย ถือว่า เฮาก็มาบวกกับ แม่ตัวนี้ เนาะเพราะว่าเฮาต้องการตอนนี้ก็คือว่าพา กับแม่ตัวนี้เนาะต้องการลูกอยากให้ลูก เป็น สายเลือดที่ว่าเหนียวที่สุดเนาะ แต่ว่าเรื่องน้ำจิต น้ำใจ น้ำอดน้ำทนนี่ครบแล้ว กับ เบอร์แข้งตีเจ็บตีแม่นนี่ครบเนาะ แต่ว่าเราต้องการ เรื่องกระดูกเนาะเพราะว่าอยากให้กระดูก หนากระดูกใหญ่พี่น้อง ต้องการสิ่งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาผ่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยเฮ็ดแล้วเนาะ ก็ถือว่าผ่านก็เลย มีบทเรียนเนาะเราก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเฮ็ดแบบเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทดลองมาหลาย ชุดแล้วเนาะ หลายปีแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับ ไก่เฮาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิพาให้พี่น้อง รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มานำเสนอ อีกคลิปหนึ่ง ก็คือฟาร์มของเฮานี่แหละเนาะ ฟาร์มของเฮาเอง และก็ยังมีฟาร์ม เพื่อนๆ แต่ละบ่อนแต่ละแห่งเนาะก็สิได้มา รีวิวอีกครั้งให้พี่น้อง รับเบิ่งรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิไปเบิ่งแต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มนั้น เขาเจ้าผู้เพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะเขาเจ้า พัฒนาแบบใด เฮาก็ได้มี ความรู้เนาะ มาถ่ายทอดความรู้มาแบ่งปันประสบการณ์เพราะว่า เรื่องไก่ชนนั้นเพิ่นก็บอกแล้วว่าบ่มีการสิ้นสุดจักเทื่อเนาะ เพราะว่าไก่นั้นมัน มีหลายอย่างเนาะ ฉะนั้นถึงแม้นว่าเฮาผสม เฮาเลือกคู่ดี ถูกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า สิผ่านหรือบ่ผ่านนั้นมันก็เว้าอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่า เราต้องได้คัดตลอดเนาะ อยากมานำเสนอพี่น้องว่า ฟาร์มของเฮานี่เนาะ จัก ปีแล้ว ก็ถือว่าหลายปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ นี่หลายปีแล้ว ประมาณ 6 ปีนี่แหละเนาะ 5-6 ปีประมาณนี้เนาะ จำได้อยู่ 5-6 ปีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ วิธีการจัดการฟาร์มของเฮาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มีสายไฟเนาะ มีดอกไผ่ ดอกไผ่ไล่ยุงเนาะ แล้วก็มีคันแสงนี่พี่น้อง เวลาลมมานี่ เฮาก็เอาผ้าคันแสงนี่ลงเนาะ คันแสงอ้อม แล้วก็เวลายามฮ้อนเฮาก็เลื่อนขึ้นผ้าคันแสง แล้วก็มีพัดลมนี่พี่น้อง เบิ่งเอานี่เนาะ มีพัดลมนี่ เฮาก็เปิดพัดลมช่วยแด่ เพราะว่าอากาศฮ้อนหลาย เฮาก็ต้องเอาพัดลมมาซอยเนาะ นี่ สำหรับฟาร์มของเฮาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ถือว่าได้มานำเสนอพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบอกขอบใจฮักแพงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทย อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ เฮาก็เป็นพี่เป็นน้องฮักแพงคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ สำหรับชาวไก่ชนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังสิมีคลิปต่อไปสิได้มานำเสนออีกเนาะ สิมาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็อยากให้พี่น้องติดตามรับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ ก็เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเกือตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ยังทันได้เกือไก่ นี่ เกือก็ผสมผสานแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เอาหัวห่านแล้วก็ข้าวเปลือก อันนี้ถือว่าไก่คู่นี้เนาะ สองคู่นี้ถือว่าไก่ที่ว่าเฮาแพงที่สุดพี่น้องเอ้ย แพงที่สุดเลย เพราะว่าไก่ที่ว่ามีผลงานแล้วเนาะ ลูกของมันนี่มีผลงานเนาะ แต่ละชุดแต่ละชุดเนาะ เอากินเด้ คลิปนี้ก็เพียงแต่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอมกขอบใจหลายที่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชม ก็เฮาจะได้พบพ้ออีกคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเฮาก็จะได้ไปท่องเที่ยวแต่ละซุ้มแต่ละบ่อนเนาะ แต่ละฟาร์มนั้นเขาเจ้าเลี้ยงไก่คือกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังพัฒนาไก่เลี้ยงไก่อยู่ทุกที่ทุกแห่งเนาะ ก็ผมเองก็มีหมู่คู่หลายหลายคนอยู่เนาะ เคยรู้จักกัน